สวัสดีครับเมื่อเช้าไปหน้าตาชั่งมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวฝากมวยรักมวยชอบเพชรยินดีตรงกับวันอังคารครับวันอังคารที่6เดือน9เลขสวยนะ ปี 2565 นะครับไม่ได้ ฝากทุกคนทั้ง8คู่นะครับ เอาเฉพาะที่ชอบนะครับเอาเฉพาะที่ชอบที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณช่วงบ่าย2นะครับแล้วก็มีเลทล่าสุดบ่าย2ด้วย คู่แรกนะครับคู่แรกกระต่ายทองเนี่ยเคยแพ้มานะครับ กระต่ายทองเคยแพ้มา เจอกับขุนนรงค์ครับเลทช่วงบ่ายนี่อยู่ขุนนรงค์นะครับ650นะครับเล่นพันได้650คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ขุนนรงค์นะครับดูว่ายังไงนอกต่อนอกดูจังหวะฝีมือดีกว่านะครับเคยชนะมาด้วยส่วนกระต่ายทองเนี่ยน้ำหนักปล่อยมากกว่า2โลก็จริงแต่ว่าเมื่อเช้าก็ดูทำเยอะแต่ว่าหน้าตาน้องไม่ได้อิดโรยอะไรมากขนาดนั้นนะครับชั่งเสร็จชุดสุดท้ายเลยชุดสุดท้ายที่ชั่งเสร็จเนี่ยจะมีขุนนรงค์จะมีกระต่ายทองนะครับจะมีกระต่ายทองกับหลานย่าโม สองคนนี้นะครับ ขุน กระต่ายทองเนี่ยน่าจะ2.5 ปอนด์เลยนะที่ทำทั้งหมดนะครับที่ทำทั้งหมด 2.5 ปอนด์แล้วชกคู่แรกด้วยนะครับ อ่ะถ้ากระต่ายทองจะชนะก็ชนะเกมเบียดไปปลายครับยังไงผมก็เชื่อว่าขุนนรงค์ออกสตาร์ทไปก่อนนะครับเชื่อว่าขุนนรงค์ออกสตาร์ทไปก่อนคู่นี้เข้าขุนนรงค์ไปก่อนครับ คู่ที่2หลานย่ากับศักดิ์นรินทร์ นะครับคู่ที่2หลานย่ากับศักดิ์นรินทร์ หลานย่าลดปอนด์กว่าๆแล้วก็ไปเหลือจุด2มั้งแล้วเหยียบตาชั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นนี่ยังไงคู่นี้จะคล้ายๆคู่แรกเลยนะครับถ้าต้นฝีมือโยกกันเนี่ยยังไงหลานย่าก็ดีกว่านะครับ แต่ว่าไปปลายเนี่ยศักดิ์นรินทร์จะบดจะเบียดเข้าไปแล้วแซงได้ไม่ได้นะครับแล้วก็แซงได้ไม่ได้ โอ้โหศักดิ์นรินทร์เคยแพ้มาแต่เลทตั้งต่อนะครับได้800นะครับได้800คู่นี้ผมชอบเกมปลายของศักดิ์นรินทร์นะครับผมชอบเกมปลายของศักดิ์นรินทร์แล้วมาเช้าอย่างที่บอกว่าหลานย่าก็ลดน้ำหนักเสร็จชุดสุดท้ายๆครับชุดท้ายๆนะครับสองคนสุดท้ายกับกระต่ายทองเลยนะครับคู่นี้ผมออกเกมปลายของศักดิ์นรินทร์นะครับต้นก็อึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าพอ ยืดเยื้อไปแล้วนะครับยืดเยื้อไปแล้วดูดีกว่า คู่3กระดูกเหล็กเพชรซิงเกิลคู่นี้คู่กันแล้วไม่แคล้วนะครับคราวที่แล้วเพชรซิงเกิลทำน้ำหนักไม่ได้แล้วก็โยกไปเจอทรงชัยน้อยไปปล่อยไปชก116เลย ปล่อยไปชก116เลยนะครับคู่นี้กระดูกเหล็กนะครับกระดูกเหล็กเล่นพันได้760ผมว่าน่ารองนะ ผมว่าน่ารองนะครับเพชรซิงเกิลน้ำหนักปล่อยได้มากกว่าประมาณ 3-4 โล กระดูกเหล็กอะไฟนี้ชก100เดี๋ยวนะ ไฟนี้ชก112นะครับชก112กระดูกเหล็ก110ทำได้ กระดูกเหล็ก110ทำได้ ส่วน เพชรซิงเกิล112นี่เต็มเวทพอดีนะครับซ้อมภูเก็ตไปปล้ำอยู่ที่ซินบีมวยไทยภูเก็ตซ้อมค่ายอะไรแล้วล่ะนะครับซ้อมค่ายปล้ำค่ายปล้ำซินบีนะครับไปปล้ำซินบีส่วนกระดูกเหล็กก็ซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ คู่นี้ผมนอกต่อนอกผมว่าได้โยกกันแน่นะครับได้โยกได้เตะกันแน่จังหวะนี่ ไม่มีใครเป็นรองใครนะครับ ไม่มีใครเป็นรองใคร ในต่อในก็คู่นี้นี่ใกล้เคียงเลยนะครับใกล้เคียงถูกคู่แต่ว่านี่แหละครับพอยืดเยื้อไปแล้วเรื่องของเวทน้ำหนักผมว่ามีส่วนสำคัญเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ากระดูกเหล็ก110ทำได้ส่วนเพชรซิงเกิล112นี่เต็มกว่านะครับเต็มกว่าพอเบียดพอเสียดสีไปแล้วผมดูว่าทีต่อทีเพชรซิงเกิลจะดีกว่านะครับคู่นี้ออกรองเพชรซิงเกิลครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับ ทักษิณเล็กเป็นต่ออยู่เล่นพันได้740นะครับเจอกับราชสิงห์ ฝีมือชื่อมวยอยู่ทักษิณเล็กอยู่แล้ว แต่ว่า2ฟอร์มหลังโชว์ไม่ดีนะครับส่วนราชสิงห์ช่วงหลังๆก็ฟอร์มดีขึ้นมานะครับฟอร์มดีขึ้นมา คู่นี้นี่เคยเจอกันเมื่อปี61วันนั้นราชสิงห์แพ้ฝีมือลูกจุกจิกมานะครับก็กลับมาเจอกันอีกทีปี65ในชั่วโมงที่ฟอร์มของทักษิณเล็กเริ่ม down ลงนิดนึงส่วนราชสิงห์ก็ฟอร์มดีนะครับ ตามทรงตามทางมวยยังไงก็เชื่อว่าทักษิณเล็กไปก่อนนะครับทักษิณเล็กไปก่อนคู่นี้เล่นซื้อขายผมว่าดีนะเข้าทักษิณเล็กไปก่อนนะครับแล้วปลายเข้าที่ราชสิงห์มีหมัดมีศอกนะครับมีลูกแข็งแรงเดินเข้าหาแบบทื่อๆหน่อย ต้นนี่ตอนทักษิณเล็กยังไม่เหนื่อยแล้วก็จะหาตัวไม่เจอแต่พอเริ่ม ใช้เรี่ยวใช้แรงไปแล้วเนี่ย พอ ราชสิงห์เริ่มจะหายใจแล้วต้นคอนะผมว่าน่าสนใจเลยนะครับต้นเข้าทักษิณเล็กครับไปปลายไปที่ราชสิงห์นะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์ด้วยทักษิณเล็กต่อให้2ปอนด์นะครับแล้วก็ทักษิณเล็กเนี่ยปล่อยเวทขึ้นมา ปกติต่ำกว่า140นะครับยังชกได้แต่วันนี้ชก140ปล่อยขึ้นมาหน่อยแล้วต่อให้ราชสิงห์อีก2ปอนด์แต่ถ้าไปดูน้ำหนักปล่อยเนี่ยคู่นี้ก็เท่าๆกันนะ69 70ประมาณนี้นะครับคู่นี้ออกเกมต้นกับเกมปลายนะครับส่วนช่วงหลังนี่ฝากเอาไว้นะครับคงสั้นๆฝากไว้สั้นๆนะครับก้องธรณีครับคู่นี้ลึกละคู่นี้ลึกละอันนี้พี่ๆที่มีความรู้จากหน้าตาช่างเนี่ย ส่องกล้องมองเกมแล้วให้มานะครับผมก็เอามาบอกต่อทุกท่านนะครับก้องธรณีลึกละสกอร์ต่ำยังกินเต็มอยู่นะครับผมว่าน่ากดเหมือนกันนะผมว่าน่ากดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฝากใครไว้อีกเพชรประดับนะครับเพชรประดับหรือว่าหนองคาย FA Group นี่ก็น่ารองนะครับนี่ก็น่ารองอ่ะผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมฝากไว้ประมาณนี้เมื่อเช้าก็ไปเกาะติดตาช่างมาเองแล้วก็ชอบมาจากหน้าตาช่างนะครับย้ำอีกครั้งว่าเมื่อเช้าเนี่ยคนที่ทำน้ำหนักเสร็จ2คนสุดท้ายก็คือกระต่ายทองนี่2ปอนด์กว่านะแล้วก็ เจ้าอะไรล่ะ เจ้าหลานย่านะครับหลานย่าก็ปอนด์กว่าแต่ก็ลดก็ใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งนะครับระยะหนึ่งอ่ะอยากลุ้นมวยผมฝากไว้ด้วยนะครับขายยาหน่อยครับอยากลุ้นมวย add ไลน์ไปเลยนะครับ @tiger ตอง9 @tiger ตอง9นะครับใส่ at ข้างหน้า TIGER 999นะครับ @tiger ตอง9มีครบเลยมวยเดียวมวยสเต็ปมวยพักยกนะครับ add ไลน์ไปแล้วสอบถามหรือว่าไปที่เมนูด้านล่างมีช่องทางในการสมัครอยู่นะครับเรื่องของเงินเรื่องของบริการผมการันตีให้ทุกบาททุกสตางค์นะครับฝากติดมือถือของท่านไว้ด้วยครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ